กาสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุภูสุขจน์เนาะบบว่าซีอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีตอนรับประชุมสองคำว่าสแตนเด้อมาพบมาเจอกับคำว่ามือนี้เนาะคำว่าก็มาเที่ยวนี่รถทัวเนาะต้นจ่าทัวเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวทะเลสะอ๊มเด้อพี่น้องเด้อสะอ๊มเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ข้าวบาดกะมาถึงทะเลเป็นทีเดียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศกะคึมๆฝนเนาะเหมือนนี้เนาะโมมีแดดกะถือว่าโอเคได้เนาะโลกนี้หนาเนาะบริเลตเนาะข้าวบาดกะมาถ่ายบรรยากาศรอบๆอยู่ที่ทะเลให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ้งเนาะตอนนี้กะมาถึงทะเลเป็นทีเรียบร้อยแล้ว ฝากพ่อแม่พี่น้องเขาเด้อกดติดตามกดไลค์กดเร์คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คำบาดและทำคลิปต่อไปเลยพี่น้องเด้อคำบาดกาบชิทายบรรยากาศไปเรื่อยๆตามทองทะเลให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนเนาะทีมงานก็มาน้ำกันหลายคนอยู่เลยพี่น้อง ตอนนี í, enfin ere, ้ก็นั e ่งเสาทีเสาทีนางเนาะไปนี่แหละนางนี่แหละจูเดียวกันเบิดอยู่บ่เบิดอยู่บ่เบิดอยู่หลายเจ้าคนสิบคนบ่มีแต่ผู้หญิงนะหนังบรรยากาศอยู่ที่ทะเลนอกพี่น้องเนาะ มีหมาขี่เนาะชาวบุรุษจะขี่หมาโอ้หนามทะเลตอนนี้ก็ฟ้องอะไรเลยคนก็นเอาบรท่านหลายภายในนาะพี่น้องเนาะฝากฝากเกือบไม่รึ เดี๋ยวคำบาดกาสีพทายบรรยากาศอยู่ที่ทะเลไอนนพ่อแม่พี่น้องเข้าเบินเนร,ร์เนาะปฏิปฏิแหดเลยไปนี่มาถึงทะเลเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะมากรบมากับปลาปลาแอดได้หนี่นี่ทะเลสวยจเออปลาแอดน,อนำทั่วเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กามาถึงทะเลเป็นทีเรียบร้อยแล้ว ต่านี้สาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคือสีหนอ๋าวอ่ะบมดูว่าเสียนดินบ่อหน่ะดินไหลอยู่บ่อแต่ว่าก็โอเคอยู่ได้นี่บมแหลนแหงมาได้เนาะบรรยากาศอยู่ทีท่านี้นี่จัดเลยปล่อยเลยต้นเลยเออเหยียบเลยเฮ้ยเฮ้ยเพึ่งมีสูสัตวรองบ่า อาซูรมาเปลี่ยนอยู่บ่อาซูรมาเปลี่ยนอยู่บ่อาสูนนี่ไงบ่เออนี่อาเลยคันบ่มี่เราคันมีอะไรกับตูนด้วยยังถ่ายทิ้งานบ่เฮ้ยเลชิบินดีเลิศไงเฮ้ยเปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลเยอะเปิ้ลใหญ่น่ะอลนนี้น้อพี่น้องเนาะอันลีสะอามไม่บ่ใหญ่กว้างขนาดเนาะ พุนกับบคอยลายปนเนอด้วยว่าพนบทันมาบเนอพี่น,นอตอนนี้พนมาเที่ยวกับบคอยลายปนยัเนฤฤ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 ะบรรยากาศดูดีหล่อๆถ่ายให้พ่อแม่พี่นอขัาเบิรงเด้อ้านีุ่ดเดนสุดอ้สุดเดียวมากหรอเ่ี่รอลตลอดการ้อตลอดการเลยืยเกินไปแล้ววะต้น่อยต้น ไซเนี่ยทิมงานมาล้วบ่เอ้ยทิมงานเนี่ยเปลี่ยนสูตรอยู่นี่มีฝรั่งมะฮินเนี่ยบ่แอดแอด <c ười> คืออยู่ฮะเค็มแน่น,นอทนทนิอย่าอย่ากื่นด่บอยชิบไปกื่นบอต้องกื่นมันเค็มอจดจัดไปปล่อยดีนเต็มทีด้วย โอ้เห oh, ็หครบรอใส่นฮัไปแล้วโอ้ดี้วยดูอโอ้ฝาาคนว่าให้คนว่าฝาไว้ซื้อร้อนใว้ถ่ายดูไปแม่ปอยไปด้ดูต้อรงยาดรอกไปดูไปดูไปดูดเออจัดไป ทะเลีเ e, ข้าหวานกะมาคางแรกแล้วกับบอไดมาน้านแต่ได้ทะนทีนี่นอพี่น้องเนาะทะนทีสามนอพี่น้องเนาะบอไดมาน้านเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเด้อกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข่ามาเพื่อเป็นกำลังใจให้เข้าหวานได้๋ยวทำคลิปต่อไปแล้วพี่น้องเด้อเข้าหวานกะมาถ่ายบรรยากาศดูที่ทันีเนาะมาดินหนาทะนที ใช่บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิงเนาะตอนนี้ก็คนกับโบคอยหลายเนาะพี่น้องเนาะเรื่อว่าบาทั้งมาทั้งอันนี้บ่บาทั้งคำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เวลากับประมาณเที่ยงคือเรื่อว่าบ่ายมุ่ง,นงนนกกนเาางานาะ,ะพี่น้องนี่ทีมงานมารยากาศใช่ปะภาพงานสีโปรแจกในเรื่อพี่น้องเด้อ ในขนาดได้กี่หนอพอดีในขนาดเลยตอนนี้ก็ซิมมันมืดแนน่องโบ่ะเลยแห้งกันไหนอ๋อทีมงานมาแน้กันนี่ดันดินหนามเนาะมากับปลาเนาะนี่เลป้า cứ mà xì nọ thì nó nó anh ừ. à, nhìn mà có bạn rất là quê hẹn người đấy xì ăn nhỉ kiếm bò giặc mà ai bắt cả này mẹ phi โอ้ยสีเป็นพันกบอเข้มว่อนั่นสิเฮ้เอเฮ้อเฮ้อโอ้อาบน้ามันสิโอ้อาบน้ามันาะโอ้เจ้าหน่อยผมจะสีลุ่งให้รรยากาศกให้พ่อแม่พี่น้องเข้าเป่นก่อนเดี๋ยวจัง xì áp Khuôn cả bộ khói lái bên đây nó bộ đủ cần mà Như bó phần thân này để... Thứng với lạ thì hò có cái chí bại với phần ép rồi ép Còn có cái chí với phần ép rồi Phước này khả nạn đó Thì Mạ nó thì nó ถาว่าเ้าอยากขี่เนาะแต่ว่าบรูว่าราคาเทหนหน่าไรเนาะถาว่าเ้าอยากขี่มันมีบริการได้ประมาณหาซิปป่หาซิปหรือรอยหนึ่งป่นี่ทีมงานแา,าบน,าน่ารักเนาะเอาดีๆเด้อยอย่าพ้าซักซิปจุ่มหน้าแล้วแม่ขาถิ่มเนาเด้อ เออเริ่มมีงไงแต่วันนั้นยังแข็งแกนอจิ๋นรือเสียแอนนี่บ่ได้รอกเสียแอนนี่ไหวแอนเว้นฮันเดอร์เว้นฮันเดอร์เด้อแป้งเลยเลี้ยวค้าวัดกับเสียจบขีดตะกอนเด้อพี่น้องเด้อวยขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกั็นบัตรสุขสุขบุญนะ ครที่เขามาส่มคลิปนี่แหละก็ขอทุกทานมีสุขภาพแข็งแรงกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปยาเจ็บยาจนนอกป่าธนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดป่าธนาด้วยพี่น้องเด้อใครที่เขามาส่งคลิปนี้แล้วก็กากากจ,จนนกะลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเขามาเนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้ข้าวดาดอะไรทำคลิปต่อไปด้วยพี่นอ้องเด้อก็จะลืมเมนข้าวมาเนอกว่ารับซ่อนอยู่จังหวัดใดประเทศใด คำบาดกาสิเขาไปอ่านไปตอบคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องกันเวันศุกร์สู่คนเนะาะเดี๋ยวคำบาดกาสิได้จบคลิปไปแล้วกับสีข,ขาวคำว่าสบายดีเดี๋ยวสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเวันศุกร์สู่คนเนาะ